โอ้ซิตี้แพ้ ห้าหนึ่ง เลยครับ
โอ้โหอันนั้นก็หนัก
มาคุยคู่แรกดีกว่า
มาไปไปดู
ค่อยมีพลังหน่อย
ใครจะเชื่อว่าจะสกอร์นี้ เพราะว่าตอนที่อาร์เซนอลขึ้นนำไปดูเกมนี้กันอีกครั้งนึงเป็นบิ๊กแมตช์คู่ดึกเมื่อวานนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับ
ก็เป็นการเจอกันระหว่างอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ แต่ว่าหนึ่งลูกครึ่งแรกสนุกมาก
ครึ่งแรกสนุกมาก
หนึ่งศูนย์ เนี่ยจริงๆเกือบจะเป็นสองด้วย แต่ว่าโดน
ใช่ครับโอ้ไคฮาแวร์ตจ่อยิงไม่เข้า
ใช่ โดนเป็นล้ำหน้าไปก่อนนะ
อ่าใช่มียิงเข้าแล้วก็ล้ำหน้า
ใช่
นี่โอเดกาด
นี่ <laughs> นี่เมื่อคืนนี้อุตส่าห์นั่งดูทั้งสองคู่เลยนะ ทั้งสองแมนเลย ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
โอ้ ผมก็ดูจบคู่ที่สองง่วงแล้วกันเนี่ย
แมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่ทีเนี้ยพอนำหนึ่งศูนย์เนี่ยต้องบอกว่าไม่พอนะคะ ตอนนั้นคิดนะว่าซิตี้เองเนี่ย เขาเขาเป็นทีมที่แบบหนึ่งลูกไม่ไม่น่าพออ่ะ
ครับก็ตีเสมอได้
สุดท้ายตีเสมอได้จริง
ตีเสมอแบบงงๆนะ ตอนนั้นอาร์เซนอลก็ยังดูดีกว่านะครับ
ใช่
ครึ่งเวลาหลังเออร์ลิงฮาแลนด์อีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ โอ้โห แต่พอ
หนึ่งเท่า
หลังจากนั้นน่ะมันอาร์เซนอลมาได้คืนเร็วไง
เร็วใช่
มาได้เป็น สองหนึ่ง เร็ว
คือผมว่าผมว่าเมื่อวานคือบอลของอาร์เซนอลเขาเข้าทางด้วยครับ อย่างลูกที่สองเนี่ย
อืม
โอเค มันเป็นความผิดพลาดของฟิลโฟเดนจ่ายไปติด
ค่ะ
แต่แบบจังหวะยิงจอห์นสโตนเมื่อคืนนี้แบบเขาเบื่อโลกเลยอะฉลับเข้าๆฉลับเกือบจะเสียบตลอดเวลา
<laughs> มัน อ่ะแต่ทีนี้พอสอง สองหนึ่งแล้วหลังจากนั้นมันไหลเลยอ่ะป๊อป
ใช่ครับ
ใครจะเชื่อว่าทางด้านของอาร์เซนอลมาได้อีกสามประตูเลยนะคะ
ลุยส์เคลลี่ยิงได้ด้วย
ใช่ ลูอิสเกลลี่ไคฮาแวตก็เป็น
โอ้โห
เอ็นวาเนวีอะนะคะ
ครับ โอ้ยิงยังไงก็เข้าครับสวนกลับเป็นเข้าตลอดเลย
ใช่ยิงยังไงก็เข้า โอ้โห จบเกมค่ะ เป็นอาร์เซนอลถล่มแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง เป็นสกอร์ที่ เหลือไม่มีใครทายอ่ะ
ใช่ครับ
ใครจะทายทุกคนก็มองว่าน่าจะเสมอกันเนาะหรือแบบอาจจะอาร์เซนอลอาจจะชนะเฉือนเฉือน แต่ หนักนะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวานนี้ แต่ถามว่าซิตี้เล่นแย่ไหมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ ถ้าดูเกมจริงๆอ่ะ
balance เกมเกมคือกองหลังมันทำให้เห็นแล้วครับว่าฟุตบอลนะฮะไม่สามารถที่จะเล่นเกมบุกได้อย่างเดียว คือเกมบุกซิตี้ยังคงไหลลื่นซาวินโย
อืม ใช่ใช่
เอ่อทางฝั่งของฮาแลนด์ฟิลโฟเดนคือเล่นตัวรุกหมดเลยแต่ว่าพอ
ค่ะ ในเกมรับเนาะ
ใช่ครับเกมรับคือเปลี่ยนโกด้วยฮะ
อืม ใช่
ก็เป๊ปโกเดโอล่ายังคงเลือกออเตกาสลับกับเอเดอร์ซอนอยู่อย่างนี้
ใช่
มีผลแน่นอนการขายไคลวอลเกอร์ออกไป มันคือระยะยาวครับอ่ะแน่นอนเขาทะเลาะกันนะครับแล้วก็ไม่มีรูเบนดีอาร์ต
อืม ใช่
เออแล้วก็ผมยังคงย้ำนะครับว่า อาคานจี้กับโยสโกกวาดิโอนะครับต่อให้เป๊ปเป็นเทพสามตานะฮะ
อืม
คุณก็จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวตนได้นะครับอาคานจี้เขายังคง
อืม
แบบนี้ครับหนึ่งนาทีสี่สิบสี่วินาทีก็พลาดจับบอลแล้วก็หลุด
ค่ะ
โดนยิงก่อนแบบนี้เกมใหญ่เขาพลาดประจำ
พี่ตาพี่ตากี้บอกเอเดอร์ซอนเจ็บกล้ามเนื้อ
อ่าใช่ครับ
ไม่ได้ลง
มีอาการบาดเจ็บนะฮะแต่ว่าคือคือ
แต่เขาก็ยังสลับอยู่เขาก็ยังเหมือนเอาปะ
ยังสลับอยู่ฮะจริงๆตอนหลังแอนเดอร์ซอนกลับมาเป็นตัวจริงแล้วนะครับ
อืม
หลังจากที่ทะเลาะกันนัดเจอเฟเยนูร์ด
ค่ะ
นะครับทีเนี้ยจอห์นสโตนกลับมาแล้วก็ดีขึ้นไม่นั้นนี่ก็คงโดน
อืม
ไปในช่วงครึ่งแรกแล้ว สองสาม ลูกแล้วนะแต่ยังว่าแล้วถ้าใครฮาแวร์ตไม่พลาดจ่อๆก็อาร์เซนอลก็นำไปแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนปืนใหญ่เนี่ย โหเมื่อคืนเรียกได้ว่าไร้จุดอ่อนเลยนะครับ
จริง คือ
เล่นดีมากเลยอ่ะรู้เรื่องอยู่
ประเด็น ประเด็นคืออาร์เซนอลเนี่ยถ้าเล่นอย่างเมื่อวานเมื่อคืนนะได้ทุกเกมนะความสม่ำเสมอ
ครับ โอ้โหดีมากเลยฮะ
โอ้โห บอกเลยว่า น่ากลัวค่ะ
ตอสซาเล่นดีดีแบบดีสุดๆเลยครับโอ้โห
ใช่ใช่ อืมอ่ะแต่ทีนี้ค่ะก็เรียบร้อยนะคะหลังจากจบเกมนี้ก็ทำให้อาร์เซนอลเก็บเพิ่มเป็นห้าสิบคะแนนจากยี่สิบสี่นัดตอนนี้ตามหลังลิเวอร์พูลที่เตะน้อยกว่าหนึ่งนัดอยู่หกคะแนน
ครับ
ส่วนซิตี้มีสี่สิบเอ็ดคะแนนจากยี่สิบสี่นัดอยู่ที่สี่นะคะทีนี้เนี่ยอาร์เตต้าเองหลังเกมนะก็ ก็บอกว่าเนี่ยเป็นวันแห่งความทรงจำของเขาเลยนะคะมีความสุขมากที่ทีมเนี่ยคว้าชัยชนะได้นะคะมันเป็นวันที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราต้องชนะในเกมนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราชนะได้และแนวทางการเล่นก็ทำให้ผมเนี่ยพอใจมากๆนี่สิทธิ์คิดสิทธิ์เล่นอาจารย์ซะแล้วคุณโพทองบอก
ครับ อืม
นะคะแล้วก็ทีมแสดงให้เห็นถึงบุคลิกภาพความสามารถในการแข่งขันที่เเราจะต้องทำแบบนี้ต่อไปคือควบคุมในสิ่งที่เราทำแบบต่อไปแบบนี้วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ยากสำหรับเราและเราทำสำเร็จนะคะส่วนฟอร์มของไมซูอิสเคลลี่เนี่ยที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ยิงประตูได้เช่นกันอาร์เตต้าก็บอกว่าคุณต้องการความสามารถเฉพาะตัวในการเอาชนะทีมอย่างแบบซิตี้แน่นอนว่าไมส์ก็เป็นอีกหนึ่งคนในจำนวนนี้เขาเติบโตขึ้นและแสดงให้เห็นถึงการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมันก็มีดราม่านะเรื่องท่าดีใจนะ
ครับ อื้อหือ อ๋อเลียนแบบใครอ่ะเลียนแบบฮาแลนด์เหรอ
เออฮาแลนด์ฮาแลนด์เออแล้วก็แบบ
นั่งเคยก่อนหน้านี้ใช่ไหม
แล้วก็มีเพลง Stay Humble อ่ะเปิดในโอ้โหแซ่บบอกเลย
อ่า